สวัสดีครับร้านบังมิงตากใบครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวสาย PE ครับผม สาย PE ใช้ทำเครื่องสางแหแล้วก็ตกปลาครับ ชุดนี้มา 40 ม้วน
Lupa lingo dik.
มี3ขนาดครับ มี 80 ปอนด์
Cepat sikit.
60แล้วก็ 50รอบนี้มาสีน้ำตาลหมดเลยครับผม 1ม้วนยาว 1,000 เมตร
Main sini sini.
สำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม <coughs> 1ม้วน 450 บาทครับผม 1,000 เมตร 450 ราคายังไม่รวมส่งครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ 1ม้วน 450 ค่าส่งอีก 50 บาทครับ ถ้าว่าเก็บปลายทางค่าส่ง 80 กี่ม้วนก็ได้ค่าส่งแค่ 50 บาทครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ